เราก็คงนึกว่าเฮ้ย29 บาทตอนก่อนที่ผมมาผมก็คิดว่าก็คงเป็นเบอร์เกอร์แบบปกติที่แบบขายตามท้องตลาดอะไรเงี้ยผมยอมรับเลยพอมาถึงเนี่ยเปลี่ยนความรู้สึกผมเลยนะเพราะว่าตัวเบอร์เกอร์ของเขาเนี่ยเหมือนตัวแป้งเขาก็ทำออกมาได้ดีครับโหเขาทำแป้งออกมาได้นุ่มแล้วก็ดีตัวเนื้อที่ทำเนี่ยมันก็มีความกรอบความสุกกำลังแบบพอดีนะครับแล้วกินเข้ากับตัวซอสเองหรือไม่จะเป็นไข่เป็นชีสหรือว่าเป็นแตงกวาดองเนี่ย ผมมองว่าเข้ากันมากนะครับ เดือนหนึ่งประสบความสำเร็จขนาดนี้ไม่ธรรมดาตรงนี้เขาเรียกว่าซอยตรงข้ามตลาดหนองมนคิวรถสองแถวสีส้มแวะมาได้นะอยากให้มาครับตั้งแต่ผมมานั่งน่ะ ผมยังไม่เห็นเขาหยุดเลยครับ เบคอนชีสโปะเนื้อลงชีสแล้วลงเนื้อลงชีสลงเนื้อลงชีสแล้วจะกินยังไงก่อน แค่เปิดเดือนเดียวจะเป็นกระแสขนาดนี้คงเป็นไปได้ยากมากอร่อยครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วย นี่ครับมาแล้วชิ้นแรกที่ผมสั่งนะเป็นเบอร์เกอร์หมูนะครับเนี่ย29 บาทข้างในมีซอสฉ่ำๆครับ นี่
ความละไส้เหมือนไส้มันจะไม่เลื่อน เลือดออกข้าง
อร่อยเลย ทุกคนตัวซอสอร่อยมาก
อันนี้หมูเลยนะ
หมูอันนี้หมู
อันนี้เท่าไหร่29
แป้งเบอร์เกอร์เขาก็นุ่มนะครับแล้วก็ตัวหมูเขาก็ทำออกมาได้ดีนะฮะ แต่ที่ผมชอบแบบคือ น้ำซอสของเขาผมว่าอร่อย เดือนหนึ่งประสบความสำเร็จขนาดนี้ไม่ธรรมดาซอสเขาดีจริง 3 คำ อร่อยอ่ะ อันต่อไปมาเป็นเนื้อดูครับดูเนื้อก็จะมีความแบบเกรียมๆนิดนึงเห็นไหม ผมว่าเนื้อมันมีความหอมกว่านะแต่ น้ำซอสยังอร่อยเหมือนเดิมตัวแป้งก็นุ่มเหมือนเดิม อ่ะชิ้นที่3ครับ อ๋อมีเบคอนด้วยครับหมูชีสไข่แตงเบคอนแตงกวาดอง อันนี้คือมีทุกอย่างป่ะ
9 9 9
ผมว่าคุ้มอยู่อะเจอชิ้นนี้ไปน่าจะจุกได้อยู่ อร่อยดีนะ เนื้อหมูชีสซอสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาใส่ไปอ่ะผมว่าเขาถูกการคิดมาแล้วว่าทำให้มันเข้ากันนะผมว่าเขาทำได้ดีมากตอบโจทย์มากครับ อันนี้ครับเป็นเนื้อบวกชีสครับ มีชีสทั้งแผ่นนะครับมีเนื้อแล้วก็ ซอสตัวนี้ซอสเขาอร่อยนะ ต้องยอมรับอย่างนะว่าเบอร์เกอร์ที่เนี่ยทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยเบอร์เกอร์ธรรมดาแต่สิ่งที่กินและสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอุตส่าห์มาเที่ยวอ่ะผมว่าเขาไม่ธรรมดานะเขามีกิมมิคของเขาไม่งั้นนะครับแค่เปิดเดือนเดียวจะเป็นกระแสขนาดนี้คงเป็นไปได้ยากมากอร่อยครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วย เป็นเพราะตัวซอสเขาอร่อยอ่ะมันเลยทำให้เบอร์เกอร์เขาอร่อยตัวแป้งเขาก็ทำออกมาได้นุ่มนะผมชอบตรงนี้ ซอสรสชาติมันจะแบบมันๆหอมๆหวานๆเปรี้ยวๆนิดหน่อยแล้วก็รสชาติแบบ friendly อร่อยมาก
ซอสเขาคืออะไร ซอสเขารสชาติ
ซอสมันคืออะไรครับพี่
ซอสมันคืออะไร ซอสก็คือซอสค่ะ ซอสก็คือซอสค่ะ ซอสก็คือซอสค่ะ
บอกเราสามารถบอกได้ไหมหรือไม่ได้มันเป็นความลับ
ความลับค่ะ สูตรของทางร้าน
แล้วมันเริ่มมาได้ยังไงครับที่เป็นรสชาตินี้
ก็พลิกแพลงสูตรเอาใน YouTube ทำเอาค่ะ ลอง
โหมันเนื้อมันเป็นสองด้านเห็นไหมเห็นเนื้อ ผมรู้สึกว่าเนื้อ มันเต็มปากเต็มคำแล้วก็คงหลีกหนีการชมเรื่องซอสไม่ได้จริงๆครับผมว่าเยี่ยมจริงครับเราก็คงนึกว่าเอ้ย29 บาทตอนก่อนที่ผมมาผมก็คิดว่าก็คงเป็นเบอร์เกอร์แบบปกติที่แบบขายตามท้องตลาดอะไรเงี้ยผมยอมรับเลยพอมาถึงเนี่ยเปลี่ยนความรู้สึกผมเลยนะเพราะว่าตัวเบอร์เกอร์ของเขาเนี่ยเหมือนตัวแป้งเขาก็ทำออกมาได้ดีครับผมนึกว่าเป็นแป้งแบบกระด้างกระด้างด้วยนะแต่ว่าพอมากินจริงแล้วรู้สึกโอ้โหเขาทำแป้งออกมาได้นุ่มแล้วก็ดีตัวเนื้อที่ทำเนี่ยมันก็มีความกรอบความสุกกำลังแบบพอดีนะครับแล้วกินเข้ากับตัวซอสเองหรือว่าจะเป็นไข่เป็นชีสหรือว่าเป็นแตงกวาดองเนี่ย ผมมองว่าเข้ากันมากนะครับ มันจะมีความกรอบนอกฉ่ำๆอยู่แต่ก็สุกนะเพราะกินแล้ว friendly จริงๆอ่ะ ตั้งแต่ผมมานั่งน่ะ ผมยังไม่เห็นเขาหยุดเลยครับ
ตาก็มีสั่งผ่านลูกผม
เนี่ยดูดิผ่านลูกกรงสั่งผ่านจริง
4 หรือ 5นะ
5 6
ไม่6หรอก
เนาะ
จริงไหมเนี่ย 10 นาที 6 ชิ้น
นะครับ อันนี้เป็นเนื้อชีสไข่ครับ มีไข่อยู่นะเปิดข้างบน
ไก่พี่เขามาทำมาให้ลองทุกอย่างแบบใส่ไอ้นี่ถอดอันโน้นถอดอันโน้นใส่อันนี้อะไรนะ
ใช่ มันก็เหมือนเป็นศิลปะ พี่มองว่าตามใจชอบเราอยากกินอะไรเราก็สั่งอยากให้เขาใส่อะไรก็ใส่
ผมไปดิวแล้วเมนูพิเศษเลยพี่
เนาะ เมนูพิเศษสำหรับคนพิเศษ เบอร์เกอร์ที่นี่แปลก ยิ่งกินยิ่งหิว เดี๋ยวรอชิ้นพิเศษของเขา และวันนี้ครับได้เบอร์เกอร์พิเศษมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ปกติคนเขาไม่ค่อยสั่งกัน แต่สั่งได้แบบนี้ก็ได้
สั่งได้ค่ะ
นี่ครับอันนี้คือกี่ชั้นครับ
3ชั้นค่ะ
โอ้โห
Triple
เบคอนชีสโปะเนื้อลงชีสแล้วลงเนื้อลงชีสลงเนื้อลงชีสแล้วจะกินยังไงก่อน
เฮ้ยเนื้อแยกแล้วเนื้อแยกนะ
เนื้อเต็มเลยอ่ะ เนื้อมีกลิ่นหอมครับทุกคนแต่ตอนนี้ปากผมเลอะขออภัยด้วยนะครับทุกคน สะใจ คือคนบางแสนผมว่าน่าจะรู้จักกันหมดแล้วแหละเพราะว่าร้านนี้เขาเป็นกระแสมากเลยนะตอนนี้นะครับ แบบอยากให้ฝากร้านหน่อยเพราะว่าแบบตรงเนี้ยเปิดกี่โมงปิดกี่โมงเรียกว่าที่ไหน
ร้านจะเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ จันทร์ถึงวันเสาร์
หมดเร็วสุดตั้งแต่เปิดมาหมดกี่โมงครับ
ประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ
โอ้หมดเอางี้ 11 โมงถึง 2 ทุ่มแวะมาได้นะครับจันทร์ถึงเสาร์ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยตรงข้ามตลาดหนองมนคิวรถ2แถวสีส้มแวะมาได้นะอยากให้มาครับร้านดีๆอยากให้มาลองครับเพราะตัวซอสเขาอร่อยแล้ววันนี้ได้มาลองแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆนะครับเจ๋งมากฝากกดไลค์กดแชร์ฝากบอกต่อเลยแล้วกันนะครับร้านแบบมองแบบธรรมดาแต่ผมว่าไม่ธรรมดาเลยอยากให้ลองมากินดูฮะเอาละฮะสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ